สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง หลังจากที่เราได้เรียนนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ถึงหน่วยการเรียนรู้ที่ 13 ไปแล้ว คุณครูหวังว่านักเรียนนะคะ จะทบทวนบทเรียนและนำไปใช้นะคะ แล้วก็สามารถทำแบบฝึกหัดได้ตามที่คุณครูได้พานักเรียนทำไปแล้วนะคะ แต่คุณครูก็ยังมีแบบทดสอบนะคะ เป็นการทบทวนบทเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตั้งแต่บทที่ 1 ถึง 13 เลยนะคะ โดยให้นักเรียนเปิดไปหน้า 75 ค่ะ เปิดหนังสือไปหน้า 75 เลยนะคะลูก แล้วนักเรียนดูนะคะ ในหน้านี้หน้า 75 คุณครูจะมีข้อสอบให้นักเรียนนะคะ 30 ข้อ โดยให้นักเรียนนะคะ เลือกตอบคำตอบเพียงคำตอบเดียวที่ถูกที่สุด ให้นักเรียนใช้ดินสอนะคะ ใช้ดินสอ ระบายลงไปในวงกลม ในแต่ละข้อที่นักเรียนคิดว่าถูกนะคะ เช่น พยัญชนะในข้อใดเรียงลำดับถูกต้องในข้อ 1 ชอชิง ชอช้าง ชอเชอนักเรียนคิดว่าข้อไหน หรือข้อ 2 ถอถุง ทอทหาร ทอธง หรือข้อ 3 มอม้า รอเรือ ลอลิง นักเรียนลองดูซิข้อไหนถูกต้องที่สุด นักเรียนเลือกระบาย แค่หนึ่งเท่านั้นระบายไปเลยนะคะ ระบายไปเลย ในที่นี้คุณครูไม่รู้หรอกคุณครูยังไม่รู้นะว่าคำตอบไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้อง แต่จะขอยกตัวอย่างการระบายนะคะ ระบายลงไปใน สมมุติครูแพรจะเลือกข้อ 1 สมมุตินะ สมมุติครูแพรจะเลือกข้อ 1คุณครูแพรก็ระบายค่ะ ระบายแบบนี้ได้เลย นี่ เสร็จแล้วคำตอบของคุณครูแพรข้อ 1นะคะ อันนี้คือการสมมุตินะคะ ยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องหรือเปล่าคุณครูยังไม่รู้นะ นักเรียนลองไป ฝึกทำนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็เดี๋ยวคุณครูจะนัดส่งนะคะ ส่งข้อสอบอีกครั้งหนึ่ง โดยมีทั้งหมด 30 ข้อด้วยกัน นะคะ นักเรียนทำข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 30 เลยนะ เดี๋ยวคุณครูจะมาตรวจนะคะ เพราะนั้นคุณครูขอฝากให้นักเรียนทำข้อสอบนะคะ โดยใช้ความสามารถของตัวเองนะ นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอฝากข้อสอบไว้ 1 ถึง 30 ข้อนี้ ให้ตั้งใจทำและขอให้ทำข้อสอบให้ได้เต็มเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ